สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาดูสัตว์ร้ายประจำบึงครับ เจ้าปลิงนะครับเนี่ย เมื่อกี้จะเกาะผมแล้วเนี่ย มันจะเกาะคนอื่นแล้วก็ดูดเลือดนะครับไอตัวเนี้ย อันนี้มาเที่ยวบึง เก็บผักตบ นะได้เจอมัน ไปไปไปไง ก็อันตรายอยู่นะครับ เพื่อนๆเห็นมันว่ายไหมครับ เวลาโดนดูดจะรู้สึกคันๆนะครับ ผมโดนหรือยังยังไม่รู้เลย <laughs> มางวดก่อน โดนไป2ตัวครับ ต้องรีบขึ้นน้ำเลยเห็นมันว่าย ตาต้องไวนะครับ ลงลึกไม่ได้นะ ไปไหนแล้ว รีบเก็บของ <laughs> เก็บจอกเก็บเนี้ยไปลงสระครับ